รถตู้แต่งเบาะ VIP ที่ราคาดีที่สุดณตอนนี้จัดมาให้แล้วนะคะสำหรับ Toyota Commuter คันนี้นะ ราคาหายจากป้ายแดงไปแล้วเกือบ 500,000 บาทที่สำคัญเป็นรถหน่วยงานปลดระวาง เข้าศูนย์เช็คระยะเป๊ะตามรอบเลย ใครที่หาอยู่นะคะ ดูคลิปให้จบเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะคะ มาเจอกับน้องกิ่งอีกแล้ว วันนี้มีรถเข้าใหม่นะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านกำลังมองหากันเลยนะ ใครอยากได้รถตู้ใช้งานนะคะ ห้ามพลาดคลิปนี้เลย ก่อนที่จะไปรับชมรายละเอียดตัวรถของคันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่สวย ๆ จากทางเพชรยนต์ของเรานั่นเองนะคะอ่ะวันนี้น้องกิ่งมีรถตู้หน่วยงานปลดประจำการมารีวิวให้ชมกันนะคะ คันนี้นะเป็นรถหน่วยงานที่เข้าศูนย์เช็คระยะเป๊ะทุกรอบเลยนะ รถน่าใช้มากๆ และได้แต่งเบาะ VIP ด้านข้างอะไรมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะคะ คันนี้นะ Toyota Commuter 3.0 ปี 18.19 นั่นเองเป็นเกียร์ manual นะคะ ใครอยากได้เกียร์กระปุกเกียร์ธรรมดานะห้ามพลาดคลิปนี้เลย จัดมาให้ในราคาแบบดีที่สุดนะในตอนนี้เลยนะคะ เพราะตอนนี้ราคารถตู้ขึ้นสูงมาก แต่เพชรยนต์เราก็ยังคงคุณภาพนำรถเกรด A ที่ดีที่มีคุณภาพมารีวิวให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ มาดูโครงสร้างตัวรถคันนี้ใกล้ๆ ย้ำเลยนะว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาถึงร้านสดๆร้อนๆยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ทำอะไรกับตัวรถเลยนะคะ รุ่นนี้เป็นโฉมกันดั้มนะคะ หน้าสั้นหลังคาสูงนะ เป็นตัวโฉมหน้าเก่าก่อนที่จะเปลี่ยนมาหน้ายาวเป็นปี 18.19 นะคะ ตัวรถเป็นสีบรอนซ์เงิน สีแท้สีเดิมตามโรงงานเลย รถไม่เคยวิ่งแท็กซี่สาธารณะ ไม่เคยจดป้ายเหลืองติดแก๊สนะคะ เนี่ยกระจังหน้า 2 เส้นโครเมียมสวยๆเลยนะ อันนี้คือสภาพโดยรวมที่รถเพิ่งเข้ามา สังเกตได้เลยว่าสีไม่มีผิดเพี้ยน ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะ ด้านหน้าเนี่ยเหลี่ยมสันตัวรถสวยคมชัดเจนหมด ไฟหน้านะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะ ปรับสภาพให้ใหม่รับรองว่าสวยสับแน่นอน ตัวไฟตัดหมอกนะคะไฟตัดหมอกคู่หน้าเนี่ยติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยจากโรงงานเลยนะ มาดูฝั่งด้านข้างฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ตัวเสาด้านหน้านะไม่มีรอยบุบไม่มีรอยชน สีสม่ำเสมอกันทุกจุดเลยนะคะ ใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะคะ รีบมาหารีบมาจับมาจองโทรมาคุยรายละเอียดเงื่อนไขก่อนได้ก่อนที่รถจะติดจองไปเนาะเพราะตอนนี้เราไม่ได้สต็อกรถตู้ไว้เยอะนะคะ แต่รับประกันโครงสร้างสวยดีทุกคันนะ ตัวกระจกมองข้างเนี่ยเขาจะเป็นตัวครอบสีดำ piano black นะคะ เดี๋ยวรถเอาไปปรับสภาพให้ใหม่คุณพี่ไม่ต้องห่วงเลยเนาะเป็นตัวปรับกระจกแบบออโต้นะคะปรับระดับองศาได้มันจะมีตัวปุ่มปรับให้เป็นแบบไฟฟ้าให้นะคะ กระจกเนี่ยจะเป็นโค้ดเดิมโตโยต้าเลยนะ ไม่มีรอยแตกร้าวเลยนะคะพี่ๆขานะราคาคันนี้นะอยู่ที่ 769,000 บาท เรทผ่อนอยู่ประมาณ 13,000 นิด ๆ เท่านั้นเองนะคะ อันนี้ลองคิดแบบเรทฟรีดาวน์ให้เลยนะ ประมาณ 13,000 แต่ถ้าใครมีเงินดาวน์ก็ลดดอกเบี้ยลดเงื่อนไขยอดจัดลงไปเรทผ่อนก็จะถูกลงนะอ่ะเรามาดูโครงสร้างกันก่อน เหลี่ยมสันขอบประตูนะคะ หัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดนะคะ สวยสม่ำเสมอกันแบบนี้เลยทุกจุดนะใครอยากเข้ามาดูรถจริงมาทดลองขับ ติดต่อมาหาน้องกิ่งได้เลย ร้านอยู่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพ และดู ตัวกระดูกงูนะคะเนี่ยให้ดูเม็ดอาร์คก่อน รอยเม็ดอาร์คนะเรียงกันกลมสวยเลยนะคะเนี่ยเป็นรอยปั๊มมาจากโรงงาน ไม่มีการดัดแปลงหรือเปลี่ยนแปลงชิ้นส่วนแต่อย่างใดกระดูกงูแน่นหนาแบบนี้นะคะ ไม่มีชำรุดเสียหายเลย ด้านขอบประตูด้านข้างนะคะเนี่ย สวยๆเลยนะ ไม่มีรอยแตกร้าว ไม่มีชำรุดเสียหายเลย ด้านขอบประตูเนี่ยก็ถือว่าสมบูรณ์เลย ตัวยางต่างๆนะคะ ก็ยังคงคุณภาพเดิมไม่มีรอยฉีก ไม่มีรอยขาดเนาะในส่วนของล้อนะคะคันนี้จะได้เป็นล้อกระทะสเปคเดิมโรงงานเลย แต่มีตัวฝาครอบไปให้นะคะ และที่สำคัญได้ยางปี 2024 ด้วยนะคะ เดี๋ยวเอาไปล้างปรับสภาพให้นะรับรองว่าสวยแน่นอนเนี่ยแล้วดูโครงสร้างตรงซุ้มล้อ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อแต่อย่างใดเนาะอ่ะรีบติดต่อเข้ามานะคะ อยากได้รถไปวิ่งงานไปใช้งานนะคะ ติดต่อมาหาน้องกิ่งได้เลยแจ้งแอดมินว่าดูคลิปน้องกิ่งมานะคะ รถตู้คอมพิวเตอร์รอพี่ๆอยู่นะ ตัวด้านข้างประตูสไลด์นะคะเนี่ยสังเกตได้เลยไม่มีตกร่องตกขอบนะ เหลี่ยมสันของตัวรถสวยคมชัดเจนหมดนะ กระจกไม่มีรอยแตกรอยร้าวเนี่ยจะเป็นตัวกระจกนิรภัยนะคะ ก็มีติดอยู่ให้ครบทุกจุด ประตูรางสไลด์ไม่มีตกร่องตกขอบนะ มีตัวล็อกแน่นหนาแบบนี้เลยนะคะอ่ะรอยเม็ดอาร์คเนี่ยไล่ดูให้ดูเลยแบบเป็นจุดๆนะนี่ ไม่มีรอยแกะรอยขยับเลยนะ หัวน็อตแน่นหนาทุกจุดเลย ในราคา 769,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นต้นๆเท่านั้นเอง ด้านบนนะ ประตูรางสไลด์นะคะ ตัวรางสไลด์เนี่ยไม่มีรอยคดรอยงอนะ ตรงเรียงสวยตามสเปคเดิมโรงงานเลย นะคะ รับประกันรถให้เลยไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักไม่มีจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่อง และที่สำคัญนะคันนี้แต่งเบาะ VIP มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แต่งเบาะ VIP ให้แล้วเรียบร้อยนะ เป็นเบาะ333 นะคะ 9 ที่นั่ง แบบนี้เลยนะ รถเดี๋ยวเอาไปปรับสภาพให้ใหม่นี่คือยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่ได้ชงยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะคะ และด้านข้างนะเขามีบุด้านข้างมาให้แล้วเรียบร้อยก็คือแต่งมาให้แล้วนั่นเองเนาะเป็นกึ่ง VIP เลยก็ว่าได้มีม่านให้รอบคันมีค้อนนิรภัยให้นะคะ ด้านบนหลังคาเขาก็มีบุพื้นมาให้แล้วเนาะระบบแอร์ไฟเครื่องยนต์แบตเตอรี่น้องกิ่งจะมีการตรวจเช็คให้ก่อนส่งมอบไม่ต้องห่วงเลยนะรถก่อนที่จะออกจากเพชรยนต์ไปเนี่ยเราจะมีการเช็คและตรวจสอบให้ถือว่าสมบูรณ์เลย อีกระดับหนึ่งนะคะ ตัวแผ่นด้านข้างนะคะ ที่เหยียบขึ้นบันไดเนี่ยก็ไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ ไม่มีชำรุดเสียหายเลยยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงเรามีใส่ครบให้หมดนะคะ ด้านในเนี่ยจะเป็นที่เก็บยางอะไหล่เนาะตัวไฟนะไฟทางเดินนี่ก็เปิดได้ปกตินะคะ ไม่มีเสียหายเนาะคันนี้นะเขามีพรมปูมาให้นะ ทำพื้นมาแล้วนะคะ และมีพรมปูทับให้อีกรอบหนึ่งนะ ถ้าเอาคันนี้ไปก็ได้ไปแบบนี้เลย มีบาร์มาให้ตรงกลางแบบนี้เป็นเคาน์เตอร์บาร์นะคะ เคาน์เตอร์บาร์ก็เป็นโทนเดียวกับเบาะหนังเลยนะคะ สีเดียวกันโทนเดียวกันใครที่เอาคันนี้ไปก็ถ้าจะเอาไปแต่ง VIP น้องกิ่งเชื่อว่าแทบไม่ได้ทำอะไรเยอะสักเท่าไหร่นะคะอ๋อมาดูด้านท้ายกันต่อ นี่นะ ตามจุดตามช่องนะคะ รอยช่องไฟ ตรงสเปคเลย ประมาณนี้ ต่อกันด้วยท้ายนะคะ ท้ายก็ไม่มีรอยบุบรอยชนนะ ท้ายไม่มีรอยบุบรอยชน และมีเซ็นเซอร์มาให้แล้วนะคะ ติดตั้งเซ็นเซอร์ให้แล้วไม่ต้องไปเสียเงินทำอะไรเพิ่มเลยนะ ท้ายไม่มีรอยแตกร้าวนะคะ ป้ายทะเบียนกรุงเทพเป็นป้ายฟ้าวิ่งใช้งานได้เลย ปึ๊บ นี่เห็นไหม พรมเขามีปูมาให้สุดคันนะคะ ตรงทางเดินนะ มีมาให้ทั้งรอบคันเลย เนี่ยเบาะ หนังสวยนะ หนังดีด้วย เบาะนุ่ม ห่อหุ้มตัวได้ดี เอาไปใช้งานวิ่งรับจ้างก็ได้ ไปใช้งานในครอบครัวก็ได้ คันนี้แทบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ เนี่ยตามหลังคาไอตัว ประตูท้ายนะคะ เขาก็บุมาให้แล้วเรียบร้อยนะ ตกแต่งมาให้สวยงาม ดูเรียบหรูนะคะ ดูเรียบหรูตัวโช้คนี่ก็ไม่มีเด้งนะ ไม่มีหลวม โช้คแน่นๆ เด้งๆแบบนี้เลยนะ รอยเม็ดอาร์ตเห็นไหม ชัดเจนหมดคราบดินคราบฝุ่นตามการใช้งานเป็นเรื่องปกติเพราะรถคันนี้ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำอะไรเลย และตัวไฟท้ายนะคะ เป็นสีแดงทับทิมไฟเลี้ยว ไฟถอยและไฟเบรกนี่อยู่ในชุดโคมเดียวกันเนาะคนที่เล่นรถตู้จะรู้กันอยู่แล้วนะคะว่าสเปคเดิมเขาเน่ะเป็นยังไงนะคันนี้มีแต่งมาให้บ้างเล็กน้อยมีเบาะทำด้านข้างมาให้ ก็สมราคาอยู่พอสมควรนะคะ ในราคา 769,000 บาท ซึ่งคันนี้นะเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการด้วยเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบเลยนะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนัก ไม่มีจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่อง ในเงื่อนไขของการจัดไฟแนนซ์นะคะน้องกิ่งบอกว่าตัวรถตู้เนี่ยเป็นรถกลุ่มเฉพาะเนาะต้องแจ้งลูกค้านิดนึงว่าขอเอกสารอ้างอิงรายได้ชัดเจนนิดนึงนะคะ เพราะในการที่จะปล่อยสินเชื่อของตัวรถตู้เนี่ยธนาคารต้องมีการตรวจเช็คและตรวจสอบค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ เงื่อนไขมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วตามไตรมาสที่ธนาคารกำหนดเนาะก็ลองโทรมาพูดคุยลอง สอบถามรายละเอียดก่อนได้นะว่าในเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์ต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง ต้องมีเงินดาวน์ไหมเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยน้องกิ่งสามารถอัพยอดจัดให้ได้มากสุดถึง 120% ตามราคากลางไฟแนนซ์เนี่ยจะได้สูงสุดแค่ 100% แต่เงื่อนไขที่เพชรยนต์ได้จากทางธนาคาร ซึ่งเราเป็น top grade ของแทบจะทุกแบงค์เลยนะคะ เราได้อัพยอดจัดได้สูงสุดถึง 120% อันนี้เป็นข้อดีเลยนะ และได้เรทดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ ด้านข้างฝั่งนี้นะสังเกตได้เลย ไม่มีรอยบุบไม่มีรอยชนเหลี่ยมสันตัวรถสวยคมชัดเจนหมดนะคะนี่ เสียงเดียวกันสีเดียวกันนะคะเนี่ยรอยช่องรอยปะทุกอย่างนะสเปคเดิมโรงงานไม่มีรอยแตกร้าวนะคะนี่ ทุกชิ้นส่วนสเปคเดิมโรงงานทุกจุดสีไม่มีกลับเปลี่ยนอย่างแน่นอน ฝั่งด้านหน้านะคะเนี่ยฝั่งด้านหน้าฝั่งคนขับปึ๊บ คันนี้เป็นเกียร์ manual นะคะ manual สเปคเดิมเลย ปึ๊บใครอยากได้ติดต่อสอบถามมาได้เลย เลขไมล์ใช้งานของคันนี้อยู่ที่ 185,668 กิโล ไม่ต้องแปลกใจนะคะ รถตู้เป็นรถสำหรับใช้วิ่งงานอยู่แล้ว ไม่เยอะไม่น้อยไม่ใช่ประเด็น เพราะรถพวกนี้เข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบ ถึงระยะที่ต้องเข้าศูนย์กลุ่มนี้จะเข้าศูนย์เป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกงวดนะคะ ทุกรอบเลยเนาะรถจึงจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะคะ พอถึงเวลาที่ต้อง maintenance เขาเช็คระยะให้หมดเนี่ย เปิดรถปุ๊บแอร์เย็นปั๊บเลยนะคะ แอร์เย็นฉ่ำมาก อ่ะแตรดังปกติฟิวส์ไม่ขาดนะคะ แอร์รงแอร์ราวเดี๋ยวน้องกิ่งตรวจเช็คให้ใหม่ไม่ต้องห่วงนะคะเนี่ยพวงมาลัยก็หุ้มหนังสวยๆเลยนะไม่มีรอยฉีกรอยขาดเลย ถือว่าสภาพสมบูรณ์สวยงามอยู่คันนี้เนี่ยตามขอบตะเข็บงูนะคะนี่ ยางทุกอย่างนะ ชิ้นส่วนทุกจุดนี่รอยหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์คสวยงามชัดเจน ไปเปิดดูในส่วนของหัวเก๋งด้านหน้ากันหน่อยนะคะ เครื่องยนต์ไม่มีปัญหาแน่นอนนะ เดี๋ยวน้องกิ่งตรวจเช็คให้ นะคะ ถ้าเปิดตัว ห้องเครื่องจะเปิดยากนิดนึงนะ อันนี้ถ้าใครอยากจะเข้ามาดูรถจริง หรืออยากให้ส่งรายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนให้ดู แจ้งน้องกิ่งมาได้เลยนะคะ โทรมาได้ที่เบอร์โทรที่โชว์ไว้ให้เนาะ อันนี้จะเป็นในส่วนของหัวเก๋งด้านหน้านะคะ เนี่ยดูได้เลยนะฝากระโปรงไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดนะพี่นะ ทุกมุมทุกจุดรอยซีลต่างๆนะคะ สเปคเดิมโรงงานไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด เรารับประกันตัวรถให้นะคะ และได้เงื่อนไขสุดพิเศษจากทางเพชรยนต์ไปเลยนะ ใครที่ดูรถตู้คันนี้และอยากได้เป็นเจ้าของสามารถโทรจองออนไลน์ได้นะคะ เลขบัญชีบริษัทจะเป็นบัญชีของนายวชิระณรงค์เพชรซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทของเรานั่นเองนะ จะโอนเข้าบัญชีเดียวเท่านั้นไม่มีโอนเข้าบุคคลนะพี่นะ อันนี้ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยอ่ะมาดูต่อในส่วนของหัวเก๋งนะคะ รอยแต้มสีรอย QC นี่ยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวถ้าล้างมันก็จะสวยใหม่กว่านี้นะ ราคาจากป้ายแดงเนี่ยอยู่ประมาณ1.2 ล้านกว่านะ ตอนที่ออกห้างมานะคะ ตอนที่ออกห้างมาเนี่ย ตอนนี้ราคาหายไปแล้วเกือบ 500,000 บาท แถมได้รถมือเดียวประวัติศูนย์แบบนี้ไว้ใช้งานนะคะ รีบติดต่อมาเลยนะ สต็อกมีน้อยแล้วตอนนี้นะคะ สต็อกมีน้อยแล้ว แต่ว่ากลุ่มลูกค้าที่ยังต้องการรถตู้ยังหารถตู้ใช้งานอยู่นะมีเยอะมากๆเนาะเพราะฉะนั้นรีบติดต่อเข้ามาก่อนที่เงื่อนไขธนาคารจะเปลี่ยนและก่อนที่รถจะติดจองไปเนาะก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับรถตู้ Commuter 3.0 ปี 2018.19 คันนี้ ราคา 769,000 บาทผ่อน 13,000 กับอีกนิดเดียวนะคะ 13,000 กับอีกหลักร้อยเท่านั้นนะ รีบติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลย คลิปนี้นะคะน้องกิ่งต้องขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าจะพาไปดูรถรุ่นไหนที่น่าสนใจนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ